ทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุ้นในตาเสื่อมไหมฮะ
ก็ตอนที่เป็นนะคะมันก็มีหยักไย่มันเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมาในตา เมื่อ13ปีที่แล้วเริ่ม
อยู่ดีๆมันก็โผล่มาเลย
มาเองเลยค่ะคือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอดีกว่า
อืม
เพราะว่าสายตาเราต้องใช้ใช่ไหมเรา
ครับ
ทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยก็ตกใจตอนแรกเนี่ยเมื่อ13ปีที่แล้วเนี่ยไปหาคุณหมอเลยคุณหมอก็บอกว่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตา
ให้ตรวจแล้วลองขยายม่านตาดูอ่าฮะ
ขยาย ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอก็ตรวจว่าบอกว่าเป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม
ครับ
มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่า
อืม
มันไม่มียารักษา ก็เลยถามคุณหมอว่าเอ้าแล้วถ้าไม่มีเวลารักษาเนี่ยเราจะต้องดูแลหรือว่าเราจะต้องดูแลใช่จะหายได้ยังไงเพราะว่า
จะหายได้ยังไง อืม
เป็นนานมากๆก็กลัว
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสายตาคุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการให้เราไปดูแลเอง
ก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัย
ไม่คิดค่ะเพราะว่ามัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน
ใช้งานสายตาเพราะว่า ดูโทรศัพท์เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์เยอะด้วยแล้วก็
โอ้ใช้สมาร์ทโฟนเยอะ
นอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม
กลัวมาก
กลัวมาก
ค่ะก็เป็นมา
ยิ่งหมอบอกว่าไม่มีวิธีรักษายิ่ง
ตกใจ
กังวลเลยไหมฮะ
กังวลมากค่ะเป็นอะไรที่กังวลมา10 กว่าปีกังวลมามากเลยก็
อืม
พอเกิดอาการมากขึ้นก็ไปหาคุณหมอที
ครับ
เกิดอาการมากขึ้นก็ไปหาพบคุณหมอที
อืม
คุณหมอบอกว่ามันจะ ยิ่งสูงวัยมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น
แต่คุณหมอไม่มีวิธีรักษา
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีทางออกสำหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากจะ พักสายตา ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็หาคำตอบ
ใช่ หาค่ะหาค่ะค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะไม่เจอ
ไปพบคุณหมอเนี่ย3โรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ย
ครับ
ก็ได้เหมือนกันทุก
ก็คือหาความคิดเห็นของแพทย์ท่านอื่น
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็ไม่มีคำแนะนำอื่นเหมือนกัน
เหมือนเดิมช่วงเดือนสิงหา มันมีปัญหามากขึ้นหยักไย่เนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลยแล้วก็ไอ้ตัวจุดจุดดำๆเนี่ยมันเป็นสิบกว่าจุดทั้งสองข้าง
อืม ครับ
แล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าแลบแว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 บ
อ่าเขาบอกมีแป๊บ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 ทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นค่ะเพราะว่า
ทั้งที่ในการรักษาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะแล้วช่วงที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมาก
ครับ
แล้ว ฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวันก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่31สิงหา
อืม ครับ
ค่ะทานมาประมาณสัก1 อาทิตย์ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยักไย่อะคุณต้น
อืม
มันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอ้จุดดำๆนะคะที่มันมีเป็นสิบสิบอะ
อ่า อ่าฮะ
มันก็เหลือแค่จุดสองจุดน่ะก็ดีใจอะค่ะ
เออ
เออว่าอุ๊ยมันลดลงลงเยอะมากเลย
เออ ทั้งที่ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่น
ไม่เลยค่ะทาน
ถูกไหมฮะ
ตามที่แบบแนะนำมาเลย
แล้วเมื่อแล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหา
ปลายสิงหาก็คือ31สิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เอ่อ
วุ
เริ่มเห็น้
นจางลง
เอ่อ
จางลงแล้วก็น้อยลง
ไอ้หยักใยจางลง
จาก ไอ้ตัวจุดดำๆก็
จางลง น้อยลง
ลงค่ะไอ้ตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ย13วัน14วันก็ไม่
ก็หายเลย
หายแล้วค่ะ
โอ้โห
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะพอเวลาเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอ่ะ
ครับครับ มันจะเคืองเคืองนึกนึกอ๋อมันนึก
มันไม่ มันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราได้
มันกรอกตาไม่ได้
มันเหนียวพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะ
ถูกไหมฮะ
ตาลื่นใสเลย
อื
แล้ว
ม
ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะ เนี้ย
ครับ
แป๊บๆตลอดเวลา
ครับ อืมอืม
แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สังเกตตัวเอง ก็คือ เดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมคะมันกลางแดดแจ้งๆเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาอยู่แล้วเขาชอบปิดตาอย่างเงี้ยแล้วก็หันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยแต่แรกเราสงสัยแล้วก็หันไปมอง
ครับ เออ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 
หันมองอ้าว เราลืมไปว่าเราอะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้
เราก็เป็นเหมือนกัน
เราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออ เออสู้แสงไม่ได้
พอเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองแล้วก็มามองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้อะค่ะ
เออ
แสงสู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมาก
อืม
ทั้งแสงไฟแสงแดด สู้ได้นี่มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาว
ครับ ครับ
300
อืม
สังเกตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมคะมันก็
ครับ
จังหวะที่เรานั่งดูเนี่ย
ระยะมันพอดีอยู่แล้ว
มันก็ พอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด
เบลอเบลอหน่อย
เบอร์เบอร์แต่ตอนเนี้ย ระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะ
นี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะ HD เลยฮะเออค่อยคุ้มหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบ ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ครับ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไป มันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไป ของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7%เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า a p c o Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ 300 ml นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาใน ลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง18 ด้วยการดื่มแอปโกไอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ